ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียังออกปากยอมรับสนามเลือกตั้งนายกอบจ.ศรีสะเกษระหว่างพรรคเพื่อไทยกับบ้านใหญ่ไตรสรณกุลสูสีกันทักษิณยอมรับความจริงเพราะแม้พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยจะกวาดสสได้เกือบค่อนจังหวัดแต่เมื่อเจาะลงไปในสนามท้องถิ่นบ้านใหญ่ไตรสรณกุลผูกตำแหน่งมาหลายปีสร้างผลงานเอาไว้มากมาย ในขณะที่ผู้สมัครนายกอบจ.ของพรรคเพื่อไทยอย่างเสี่ยปูวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะเป็นพวกกระดูกคนละเบอร์กับแชมป์เก่าอย่างนายกส้มเกลี้ยงวิชิตไตรสรณกุลเทียบกันให้ชัดๆสนามเลือกตั้งสสศรีสะเกษที่เพิ่งผ่านมาพรรคเพื่อไทยหอบสสเข้าสภาเกือบจะยกจังหวัดตกอยู่ไม่กี่เขตแต่หนึ่งในนั้นมีเสี่ยปูรวมอยู่ด้วยกระแสพรรคเพื่อไทยในศรีสะเกษหนก่อนมีมากโดยเฉพาะแคมเปญไล่หนูตีงูเห่าที่เล่นเอาพรรคภูมิใจไทยช็อตปั่นแต้มไม่ขึ้นพรรคเพื่อไทยแทบไม่ต้องออกแรงมากนักการเมืองที่นั่นพาเหรดกันเข้าวินแต่เสี่ยปูดันตกขบวนทั้งที่ทำตัวเป็นหัวโจกค่ายสีแดงในจังหวัด ถึงขั้นต้องพิจารณากันว่าต้องไม่เอาอ่าวขนาดไหนขนาดกระแสพรรคเพื่อไทยดีขนาดนี้แต่ดันสอบตกเสียอย่างนั้น หลังการเลือกตั้งเสี่ยปูเข้ามาสังกัดก๊กสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคมท่อน้ำเลี้ยงนัมเบอร์วันของพรรคเพื่อไทยก่อนจะได้รับการปลอบใจให้มีตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพอได้อยู่กับท่อน้ำเลี้ยงแล้วคึกมีความหวังกระแสไม่ได้หันไปพึ่งกระสุนขอลงชิงชัยเก้าอี้นายกอบจ.ศรีสะเกษดูสักตั้ง กระแสส่วนตัวในจังหวัดเป็นรองแต่ขอพึ่งบารมีทักษิณและสุริยะเพื่อเข้าไปบริหารการเมืองท้องถิ่นดินแดนทุเรียนภูเขาไฟขณะที่ความสัมพันธ์ของบรรดาสสในจังหวัดศรีสะเกษของพรรคเพื่อไทยก็ไม่ใช่ว่าปึกไม่มีใครเป็นเบอร์ใหญ่หรือใครคุมใครแถมยังเมาส์กันให้แฟดเมืองดอกลำดวนสสพรรคเพื่อไทยบางส่วนแอบเอาใจช่วยคู่แข่งแชมป์เก่าอย่างนายกส้มเกลี้ยงด้วยซ้ำเพราะรู้ว่าใครคนจริงใครทำงานใครพึ่งได้มากกว่ากันและการที่ทักษิณลงมาปราศัยเหยียบจมูกกันถึงอำเภอกันทรรักษ์บ้านเกิดนายกส้มเกลี้ยงมันก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าเพราะไม่มั่นใจเลยต้องมาช่วย หนำซ้ำขนาดมาช่วยก็ยังยอมรับตรงๆว่าคะแนนสูสีทั้งที่ความเป็นจริงความนิยมในจังหวัดแชมป์เก่าเหนือกว่าหลายขุมขณะที่นายกส้มเกลี้ยงชื่อชั้นเหนือกว่าเสี่ยปูที่เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าพื้นเพเป็นคนอุบลราชธานีด้วยซ้ำงานนี้หนักหน่อยไม่ได้หนักที่ต้องสู้กับวิวัฒน์ชัยแต่หนักที่ต้องเจอทั้งเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยอย่างทักษิณที่กระโจนมาช่วยและท่อน้ำเลี้ยงเบอร์ใหญ่อย่างสุริยะลำพังเจอแต่เสี่ยปูตัวต่อตัวเข้าวินได้สบายแต่มาเจอสายแข็งเลยต้องออกแรงเพิ่มขึ้น แล้วจะว่าไปนายกส้มเกลี้ยงเหมือนโดนรุมกินโต๊ะเพราะคู่แข่งมีทั้งพรรคมีทั้งอดีตนายกคอยช่วยในขณะที่ตัวเองมีแต่ทีมงานในจังหวัดแต่ก็อาจจะได้คะแนนความสงสารพาเข้ามาเป็นนายกอบจ.อีกรอบ